เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
So.
คนไข้ออกจากห้องผ่าตัดเมื่อวานนี้นะคะ ตอนเย็นแล้วก็หมดเวลาเยี่ยมก็เลยได้มาเยี่ยมตอนเช้า ก็ได้ผ่าตัดลำไส้ทั้ง3จุดนะคะ3จุดเลยในกระเพาะ เพราะว่ามันชำรุดเสียหายพอสมควรเนาะเพราะว่าจากการเขาเรียกอะไรนะ CT สแกนมันเห็นไม่ได้เยอะเขาก็เลยใส่กล้องเข้าไป แล้วก็พอเข้าไปมันก็เยอะ จุดที่แบบหนักๆก็2จุดต้องตัดออก และอีกจุดหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ3จุด ก็นี่สายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจ้ายาเยอะเยอะแยะไปหมด เมื่อคืนคนไข้ก็ขึ้นมา ผ่าตัดตอนประมาณเที่ยง แล้วก็กว่าจะเสร็จก็3 โมง แล้วก็กว่าจะเอาขึ้นห้องพักปกติก็เกือบ2 ทุ่ม แล้วคนไข้ก็น็อกไปอีก เพราะว่าปวดแผลมาก แล้วก็ ความดันตกเนาะเพราะว่าให้ยาเยอะไม่ได้ เขาก็ไม่ให้เขาให้ชุดแรก แล้วก็ยาเอาไม่อยู่ ยาแก้ปวดก็เลยรอเวลาแล้วคนไข้ก็คงปวดมากก็เลย น็อกไปอีกรอบหนึ่งนะนะคะก็ตอนนี้ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณ
Just wait.
3-4 วันก็โอเค เพราะว่าเราอยากให้เขาอยู่ใกล้หมอ แล้วก็เขาก็ไปเจอ ตอนนี้ปัสสาวะยังออกไม่ได้พอสมควร แล้วก็ตรวจเลือดมันมีบางจุดที่ผิดปกติเนาะเพราะว่าเขาได้ฟอกไตแล้วก็ฟอกเลือดไปตอนที่เขาน็อกไปรอบที่แล้วรอบแรกหลังผ่าตัดเลยที่ติดเชื้อในกระเพาะอาหาร แล้วก็เสมหะท่วมปอดก็คือน้ำท่วมปอดตอนนั้นอะตอนนี้ก็คือเขาก็ต้องตรวจอย่างละเอียด เราก็ไม่อยากให้เขารีบกลับบ้านให้แบบว่าหายแบบดีๆเลยอะแล้วค่อยกลับนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวสายเสยเต็มตัวไปหมดเลย แล้วก็จะ ดูอาการไปนะคะ แต่เขาก็คือไอ้ปัญหาในกระเพาะเนี่ยหมดแล้วเพราะหมอเขาเคลียร์ออกหมดแล้ว อันนี้คือจากการที่ผ่าตัดไส้ติ่งเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว แล้วทีนี้มันเป็นแผลคีรอยด์ด้านในอ่ะที่เขาเย็บอะเนาะแล้วก็มันก็เกิดปฏิกิริยาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลำไส้มันพันกัน มันก็เลยทำให้ลำไส้อุดตันนะคะ ก็น่ากลัวพอสมควรเลยเนาะเราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเนาะแต่มันก็เป็น นะ
It doesn't work anyway.
วุ่นวาย ถามเราว่าเรากินข้าวหรือยังห่วงตัวเองก่อนไม่ต้องห่วงคนอื่น เราก็บอกว่ายังไม่หิว เขาก็บอกว่ามัน10 โมงกว่าแล้วนะเธอยังไม่กินข้าวเช้าเลยบอกว่ามันไม่หิวกินกาแฟ แล้วก็ใส่เม็ดเชีย แล้วก็กินอะไรนะ กินอะไรก็กินกาแฟนั่นแหละกับกินคอลลาเจนผงเข้าไปมันก็ไม่ค่อยหิวเพราะว่าข้าวเช้าเรากว่าจะได้กินก็นู่นอะเที่ยงบ่ายโมงนั่นคืออาหารเช้านะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวรอเจอหมอ สิแต่หมอไม่มาแล้วเพราะว่าตอนเช้าเรามาไม่ทันเพราะมันเข้าไม่ได้เขาให้เข้า10 โมงไงแต่เมื่อวานอะเราได้มาไวเพราะว่าเราอยากเจอหมอก่อนเราก็เลยแอบเข้ามาจริงๆอะเข้าไม่ได้ ชั้นนี้เขาให้เยี่ยม10 โมงถึง6 โมงเย็นแต่ก็จะหลอยอยู่ยัน2 ทุ่มนั่นแหละก็แอบอยู่ในห้อง พยาบาลเขารู้กัน โอเคตอนนี้ก็ตามอาการไปเรื่อยๆนะคะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกนะคะว่า เอฟเฟกต์ต่างๆมันเป็นยังไงนะจ๊ะนี่ก็มาหาคนไข้แต่เช้านะคะนี่ดูสายพลุงพลังอีกแล้วสายพลุงพลังทั้งเดือนตั้งแต่มกรามายันจนมีนาแล้วจ้ะ วิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งออกเปลี่ยนที่นอนกันเป็นว่าเล่นนี่ คุณผู้ชายออกจากห้องผ่าตัดแล้วเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ผ่าตัดลำไส้ที่ไม่ดีนะคะ ผ่าตัดของไม่ดีออกไปนะจ๊ะหลายจุดอยู่พอสมควรน่าจะหมดแล้วล่ะ ก็โอเคพักฟื้นกันนะคะ นี่ปลอดภัยดีนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงป๊าป๊าเราสู้นะคะ